เจริญพรเด้อญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะ ทักทายเสาร์วันที่ 14 มกราคม 2569 อากาศก็อุ่นขึ้นจักหน่อยอยู่เนาะ มื้อสองมื้อก่อนนั้นโอ้หนาว <laughs> บิณฑบาตก็สั่นขี้มูกย้อยอยู่ อย่างบิณฑบาต นี่ก็ถือว่า อุ่นขึ้นจักหน่อย เนี่ยก็ดีคือกันละเนาะ ชีวิต โลกธรรมชาติก็เป็นแนวนี้ละ มีหนาวมีร้อน มีการกระทบต่างๆ เนี่ยมี ความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ สำหรับ สัตว์โลกนั่นละมันก็สิหลงไป ขาดการศึกษาก็มีตัวตนสุขทุกข์ไปเรื่อยๆ นะ นี่จังว่าธรรมะนี่เฮ็ดให้เราอยู่กับธรรมชาติอย่างเข้าใจเขาก็ สิบ่ปรุงแต่งให้เป็นสุขเป็นทุกข์เพียงแต่ศึกษาเข้าใจมีสติ เอาความโง่ออกเอาความหลง ที่เป็นตัวเป็นตนออก ก็อยู่กับเขาไปละเหตุปัจจัย มันเกิดมามันเป็นทุกข์ไงเนาะ อยู่แนวใดมันจังบ่ทุกข์ หนาวมานี่เฮ็ดแนวใด บางมองแห่งหนาวก็เฮาติดลบก็มีเห็นบ่บางประเทศเขาก็อยู่ได้ เฮาก็อยู่ทำนี้ก็เลยทุกข์สิตายแล้วเขาว่า <laughs> ร้อนก็สิตาย หนาวก็สิตายจมอยู่ อันนี้แหละมันยึดแห้งยึดหลาย ถ้ามีความอดทนมีการศึกษาธรรมก็สิบ่ทุกข์หลาย แม้สิทุกข์แม้เผชิญเหตุปัจจัยเกิดมาจนในนี้ก็สิบ่ทุกข์ นี่แห้งทุกข์แห้งจนก็แห้งทุกข์แห้งโง่นะแห้งบ่ศึกษาธรรมแห้งทุกข์ได้ ถ้ามีความมีเงินมีทองก็สบายจักน้อยมันมีเครื่อง ซอยให้บ่ทุกข์หลายอะนะแต่ก็ทุกข์คือเก่าหั่นละ ถ้าบ่รู้จักธรรมะก็ได้ ฉะนั้นเนี่ยหลงแม้เผชิญสุขก็อย่าหลง เอาใส่ความทุกข์นั่นแหละเป็นครูสอนให้เฮาเป็นอย่างดี เพราะว่ามันเพลินไปมันสิบ่ศึกษาธรรมะ ถ้ามีความสุขหลาย มันก็สิบ่รู้จัก ในเส้นทางดับทุกข์คือว่าละบ่สนใจธรรมะ เนี่ยน้อยคนได้ที่ว่า คนรวยๆหรือว่าคนมีความสุขเขาเลยเห็นว่า ธรรมะมันมีคุณค่าแม่นบ่ส่วนมากแล้วคนที่เห็นทุกข์ ครูบาอาจารย์ ส่วนมากก็มาจากคนเห็นทุกข์แหละจึงมาบวช พระพุทธเจ้าก็เห็นทุกข์จึงมาบวชเห็นบ่เห็น เทวทูตทั้งสี่เห็นว่ามันเป็นทุกข์กันแหละ เฮาอันนี้อยู่กับทุกข์ก็ยังบ่เห็นทุกข์ยังบ่มีการพิจารณา อยู่กับลูกกับผัวจมให้ลูกให้ผัวอยู่ก็ยังบ่ฮู้ว่าทุกข์ย้อนหยัง มีแต่มองเขาว่าเป็นย้อนเขาหั่นละ เห็นบ่ ไม่ได้ <laughs> แม่นได้ย้อนเจ้าของ หลงยึดเขา เห็นบ่ เหตุของทุกข์อยู่ในตัวเจ้าของทั้งหมด มีแต่เจ้าจึงสอนให้เฮามาแก้ไขเจ้าของ ทางออกจากทุกข์ก็คือการมาเบิ่งเจ้าของ แม่นไปเบิ่งผู้อื่น สิให้ผู้อื่นเฮ็ดให้ดังใจ ก็คือความสุข อันนั้นคือการหาเหยื่อ การหลง การบ่ศึกษาธรรม แล้วก็หลงกันไปในนี้ละ เพราะว่ามันบ่ต่างกับหมาดอก หาเหยื่อเสพคือกัน หมา ผู้สิมีความสุขกับหยัง แล่นเต้นแล่นหาอยู่ หมามันก็แล่นหาคือกันนั่นแหละ มันตื่นมามันก็สิไปหาหยังน้อ นกหนู สัตว์ต่างๆ หาเหยื่อหากิน หาความสุขหั่นล่ะ แต่หาด้วยความหลง เขาบ่มีการเรียนรู้ธรรมะดอก ฉะนั้นเฮานี่ โอกาสเฮาได้เรียนรู้ธรรมะ คือได้เข้ามาวัดเนี่ยนะ ได้มาฟังเทศน์ฟังธรรม ได้มาฮู้พิจารณาจิตใจเจ้าของ อยู่กับสิ่งกระทบแนวใดบ่ทุกข์ โอ้ เฮาหลงในเหยื่ออีหลี เฮาต้องการให้ผู้นั้นเฮ็ดได้ดังใจเฮา ให้ผัวเฮ็ดถืกใจ ให้เมียเฮ็ดถืกใจ ให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้ถืกใจ แล้วเขาเฮ็ดถืกใจ เฮาก็มีความสุข เฮาก็ยิ้มได้ ลูกไปติดยา ลูกเฮ็ดโซแนวนี้ก็ทุกข์ใจนำลูก เห็นบ่ หาวิธีการแนวใดน้อ มันคือติดยาน้อ มันคือเป็นคนบ่ดีน้อ ไปเบิ่งหมอก่อนนะ เห็นบ่ บางคน <laughs> ไปเบิ่งหมอดูหมอเดาไป แก้แนวนั้น แก้แนวนี้ไป มันเลยไปแก้ผู้ใด เขาเป็นแนวหยังก็กรรมของเขา เฮาก็แก้ไขใจเฮาแหละ เห็นบ่ ได้เกี่ยวข้องกับคนบ่ดี ลูกบ่ดี ผัวบ่ดี เบิ่งใจเจ้าของแล้วบัดนี้ กรรมเจ้าของสร้างมาให้ได้เกี่ยวข้องกับบุคคลที่บ่ดี อันนี้แหละเขาเอิ้นว่ากรรมสัมพันธ์ มันสัมพันธ์กับคนบ่ดี สัมพันธ์กับคนดี ก็อย่าไปสัมพันธ์กับคนบ่ดีแหละบัดนี้ ถ้าสัมพันธ์กับคนบ่ดี มันก็สิสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆ จองเวรจองกรรมไปเรื่อยๆ ข้ามภพข้ามชาติ เห็นอยู่บ่ ยักษินีกับนางอันนั้นน่ะ ที่จองกรรมจองเวรกันนะ ก็ย้อนว่าซังกันนี่แหละ เห็นบ่ เลยเคียดแค้นกัน เกิดเป็นหยังกูสิตามฆ่ามึง เกิดเป็นหมาก็สู้กับแมว มันเป็นศัตรูกันละเบ้อ เห็นบ่ เห็นกันก็ต้องกัดกัน ตีกัน หมากับแมว หนูกับแมว นี่มันเป็นเกิดมาเพื่อจองกรรมจองเวร คนคือกัน บางคนจองกรรมจองเวร ไม่เห็นหน้ากันก็ซังกันก็มี เห็นบ่ โอ้ย กูซังอีนายนี่เด้ ว่า จักเขาเฮ็ดหยังให้แม่นบ่ ซื่อๆ ก็ซังเขาแหละ ซังลาวย่าง ย่างช้าโพด ย่างเร็วโพด เว้าหลายโพด เขาว่า <laughs> บางคนก็ซังพระก็มี พระไอ้คือเว้าหลายแท้ก็มีได้ อันนี้แหละ มันสร้างความยึดในจิตเจ้าของอะนะ มันสิมีตัวตน บ่พอใจ พอใจในสิ่งต่างๆ ว่าเฮาสิแก้ไขแนวใด มันจั่งบ่ปรุงแต่งให้มีตัวตนเสพสิ่งต่างๆ ฉะนั้นเฮามาฮู้ธรรมะพุทธเจ้า ฮู้อริยสัจตรงนี้แหละ มันสิเห็นเลย เห็นเจ้าของนี่ล่ะ เห็นความเห็นผิด สัมมาทิฏฐิ เพิ่นเอิ้นว่าความเห็นถูกต้องสิเฮ็ดให้เฮาอยู่อย่างเป็นสุขได้ เพราะมีปัญญา มันเกิดมิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิด ความเห็นผิดก็คือเฮานี่แหละ มีตัวมีตนนี่แหละ นี่หลงมาเกิดนี่แหละ ยังมีความเห็นผิดอยู่ ยังบ่เห็นทางดับทุกข์ ยังบ่เห็นมรรค ทางออกจากทุกข์ สิเห็นมรรคก็ต้องมีผู้มาบอกทาง คือพระพุทธเจ้ามาบอกทาง ครูบาอาจารย์มาบอกหนทางให้ออกจากทุกข์ เฮาก็ต้องมีความศรัทธาสนใจที่จะเดินทางออกจากทุกข์คือกันนั่นแหละ เพิ่นบอกส่ำใดก็มีไปก็มันก็ยากนี่แหละ เห็นบ่ บางเทื่อมาฟังธรรมะ มาเรียนธรรมะ มารู้ธรรมะ ก็ยังพ้นจากทุกข์บ่ได้ เพราะบ่รู้จักใช้ธรรมะให้มันเป็น เอาไปใช้หยังธรรมะ เอามาใช้ดับทุกข์ได้ ดับกิเลสในใจเจ้าของ ไม่ได้แม่นเอาไปใช้ตำหนิผู้นั้นผู้นี้ ผู้นั้นคือบ่ปฏิบัติธรรม ผู้นี้คือบ่สำรวม ผู้นั้นคือกิเลสหนาแท้ เขาว่า <laughs> ไปจ้องเบิ่งแต่เขา เกี่ยวหยังธรรมะ ไม่ได้ ต้องไปเว้าแนวนั้น ถ้าเฮามีธรรมะ เฮาสิไปสั่งเขาบ่ เฮาสิไปบังคับผู้ใด เป็นเรื่องของไผของมันเนาะ ธรรมะ ธรรมะอยู่ในใจไผ ผู้นั้นก็สงบ ผู้นั้นก็ใช้ธรรมะดับทุกข์ในใจเจ้าของแหละ มีแม่นเอาธรรมะมาข่มขู่หรือบังคับผู้นั้นผู้นี้ ครูบาอาจารย์ตั้งกฎระเบียบมา พระพุทธเจ้าตั้งพระธรรมวินัยขึ้นมา ก็เพื่อสอนให้เฮามาละกิเลสในใจเจ้าของ นี่มันเป็นระเบียบ เนี่ย ในทางสังคมก็พระก็ต้องใส่ชุดเหลือง ต้องมีความสำรวม ให้เป็นสมณะที่น่าศรัทธาเคารพกราบไหว้ ทำตัวแบบใด เพิ่นก็ประพฤติปฏิบัติไปแหละ แม่นบ่ เพื่อให้เกิดความศรัทธา เพื่อให้คนสนใจว่า เออ ผู้นี้คือผู้สงบ ผู้บ่มีกิเลสเด้อ พระเพิ่นบวชเข้ามา เออ เฮาก็จะเป็นแบบนี้เด้ เห็นบ่ เลยเฮาก็เลยมาศึกษา มาบวชเป็นชีเป็นพราหมณ์ อุบาสก อุบาสิกา ผู้ค้ำวัดค้ำวา ผู้มาอยู่วัด มีแม้นว่าเห็นวัดมีเงินหลาย มาค้ำวัด มาเป็นไวยาวัจกรวัด <laughs> ย้อนจะได้ประโยชน์ ผลประโยชน์ นี่บ่ ทุกมื้อนี้มันมีผลประโยชน์ในวัดหลาย เข้ามาย้อนจะได้ เนี่ย ผลประโยชน์ ไม่ได้แม่นเข้าวัดเพื่อว่ามาละกิเลส มาฟังเทศน์ฟังธรรมเพื่อดับทุกข์ จั่งว่าบ่ถืกจุดประสงค์ บ่ถืกพุทธประสงค์หั้นนะ พุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสรู้มาเพื่อให้เฮามาฟังเทศน์ฟังธรรม เพื่อเอามาละกิเลสดับทุกข์ในใจเจ้าของ เฮาเข้ามาวัด เข้ามาอยู่ในวัดเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา ใช้ประโยชน์จากวัดวาบ่เป็น เนี่ย บางเทื่อคือว่าล่ะ ก็บ่ได้พบสื่อเนาะ บ่ได้พบครูบาอาจารย์ที่บอกแนะนำให้มันถูกต้อง เฮาก็หมดสิทธิ์หมดโอกาสเข้าใจธรรมะได้ เนี่ย ฉะนั้นทุกมื้อนี้มันก็มีธรรมะทุกรูปแบบทุกระดับชั้นให้เฮาได้ศึกษาหั่นล่ะ เฮาสิเรียนอนุบาลหรือประถมหรือปริญญาตรี ก็ศึกษาในวัดได้คือกัน มันเป็นชั้นของจิตใจอยู่ อย่างว่าธรรมะดับทุกข์มันเป็นสิ่งที่ว่าถ้าผู้เข้าใจก็จะเห็นความสำคัญว่านี่แหละคือ พุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง นะ เฮาสิ ศึกษาเนี่ย เป็นเรื่องของเจ้าของทั้งหมด ครูบาอาจารย์ก็มาบอก ให้เฮาได้น้อมเข้ามาศึกษาเบิ่ง หนทางมันมีให้เฮาเดินอยู่เนี่ย ทางดับทุกข์ แล้วก็ย่างไปผู้เดียวได้ บ่ได้มีว่า ชวนผู้นั้นชวนผู้นี้ไป เขาบ่ไปก็สิบ่ไปนำเขา ชวนมาวัดเขาบ่มาก็ว่ากูก็บ่ไปคือกัน มึงยังมีไป <laughs> นี่มันก็เป็นแนวทางที่ บ่มีความมั่นใจในเจ้าของ บ่เด็ดเดี่ยวในธรรมหั้นนะ บ่เข้าใจในกรรม สิ่งที่เฮาว่าดี เฮาคือบ่เฮ็ดไปโลด ต้องไปเกี่ยวกับผู้อื่นบ่ แม่นบ่ ถ้ามีความมั่นคงในธรรม มั่นคงในความดี เฮาก็สิเฮ็ดความดี แม่นบ่ คือคนใส่บาตร เขาเจ้าใส่บาตรคู่มื้อคู่มื้อนี่แหละ เขาเจ้ามั่นคงในความดี ผู้อื่นเขาสิมาว่า อย่าไปใส่ดอก อย่าไปใส่ดอก บ่มีดอก บ่ฟังดอก แม่นบ่ เขาเชื่อ เขาศรัทธานะ มั่นคง ปักหลักลง ส่วนคนบ่เฮ็ด เขาก็บ่เฮ็ดเนี่ยนะ ใส่บาตรแม่ โอ้ ใส่เฮ็ดหยัง อันนี้ เนี่ย มันก็มีความเห็นต่าง มีความแตกต่าง ส่วนปฏิบัติธรรมบางคนก็ ส่วนผู้อื่นบ่ไปก็มาผู้เดียว ก็แล้วเป็นหยัง แม่นบ่ เฮามีความศรัทธา เฮามีความ ตั้งใจที่จะ ฝึกฝนนะ เพิ่มเติมกิเลสใน เพิ่มเติมกิเลส เพิ่มเติมธรรม เพื่อมันเข้าใจ เพื่อไปละกิเลส นะ นี่มันต้องอาศัยสื่อกระตุ้น อาศัยตัวซอยหั้นนะ เนี่ย มันต้องอาศัยหลายๆอย่างได้ ปัญญามันยังน้อยอยู่เนาะ อาศัยครูบาอาจารย์ อาศัยกัลยาณมิตรหมู่ เห็นหมู่พวกมาหลายๆ เฮาก็มีกำลังใจที่จะตั้งใจฟัง ฟังเทศน์ฟังธรรมครูบาอาจารย์เพิ่นเทศน์เนาะก็ โอ้ ผู้นั้นเขาเจ้าก็ตั้งใจฟังคือสงบ เฮาก็เอาเบิ่งก็น่าเด้ มันก็กระตุ้นกันได้ สิให้นั่งฟังผู้เดียวอยู่เฮือน มันก็ โอ้ย ฟังจักหน่อยก็ โอ้ย เมื่อยละ กูจะนอนเด้ เขาว่า <laughs> จักหน่อยลูกผัวกวน เฒ่ามาเฮ็ดนี่แน่ ลูกไห้ฮือๆ แบบนี้ ต้องไปจัดการเนี่ย มันก็ยุ่งยาก นั่นแหละ ตัวขวางมันก็มีเนาะ ในทางโลก ในทางธรรม มันก็ในวัดในวา มันก็มีแต่ตัวกระตุ้น แต่มันก็สำคัญอยู่กับเจ้าของนั่นล่ะ กระตุ้นเท่าเลย บางคนก็ฮอดมีกระเตื้องหั้นนะ เฮาซื่อๆอยู่ มีแต่ไปไสมาไสอยู่ จั่งว่ามันเป็นเรื่องของเฮาทั้งหมดนะ กำลังใจคือของกัลยาณมิตรครูบาอาจารย์ กำลังใจเพิ่นจะคือแรงผลัก ให้กำลังใจกัน ให้ปฏิบัติธรรมกัน ให้ส่งเสริมกัน เฮ็ดกิจกรรมกัน เป็นกำลังใจ แต่หลักๆ เฮาต้องเฮ็ดด้วยเจ้าของไง มันมีศรัทธา มันจึงเตือนสติอยู่ตลอด เห็นบ่ การมาอยู่วัด มาเจริญ มาฟังธรรม ก็เพื่อว่ามาเติมกำลังใจให้เจ้าของ มีศรัทธา มีกำลังนั่นล่ะ กำลังศรัทธา กำลังเพียร ความเพียร สติ สมาธิ ปัญญา ให้มันมีกำลังหลายๆ เมื่อเฮาไปอยู่ไส มันมีกำลัง แม่นบ่ มันมีกำลัง มันก็เจริญสติ สมาธิ ปัญญาแหละ อยู่กับลูกกับผัว อยู่กับสิ่งกระทบ มันก็พิจารณาเป็นธรรม มันก็บ่ทุกข์ เพราะฮู้แล้วทางออกจากทุกข์คือการบ่มีเรื่อง อย่าหาเรื่องนะ นี่คือการมีสติในการกระทบรูปเสียงกลิ่นรส เพราะแต่กี้เฮาเห็นหยัง เฮาก็เพลินไป เสพไป หาความสุขกับอันนั้นกับอันนี้ โอ้ ฮู้มันล่ะ ฮู้ละกิเลสคือหยัง ฮู้ละธรรมะคือหยัง ฮู้ละความบ่ทุกข์ ต้องพิจารณาแนวนี้ เห็นบ่ ดังนั้นแหละจั่งว่าผู้ฉลาดเขาก็ได้รับประโยชน์ในการใช้มุมมองนะ ในการใช้ปัญญานี่แหละ เพราะอาศัยความรู้จากพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ เนี่ยว่าธรรมะ การฟังธรรมะมันก็ช่วยให้เราเกิดปัญญา เห็นบ่ ในการพิจารณาสิ่งกระทบ เนี่ย ตัวนี้แหละเฮ็ดให้เราได้พ้นทุกข์ บ่แม่นจิตสงบ บ่แม่นจิตนิ่ง จิตพ้นทุกข์คือจิตที่มีปัญญา มีความเข้าใจในสิ่งปรากฏ บ่ได้ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งปรากฏ นั่นแหละเรียกว่าถอนอุปาทานขันธ์ ละกิเลส จิตนิ่ง จิตสงบ จิตสมาธิ ยังบ่แม่นจิตพ้นทุกข์ได้ ยังเป็นจิตของพรหม พวกพรหมอันนี้ เกิดเป็นพรหมได้ มันสงบ มันได้สมาธิอะนะ แต่ว่าจิตที่มันบ่ทุกข์นะ หมายถึงมันบ่ได้หลงในสิ่งปรากฏเนี่ย ฉะนั้นเฮาต้องมาเรียนรู้ เห็นบ่ ศึกษา ฝึกฝนใจเจ้าของให้มันมีมุมมองแบบนี้ นี่แหละ จั่งว่าจิตพระอรหันต์เพิ่นเป็นแนวนี้ เพิ่นมองแนวนี้ มันเลยบ่เป็นทุกข์ กับสิ่งปรากฏ กับอากาศหนาว กับอากาศร้อน กับเสียงส้มเสียงด่า สิ่งปรากฏต่างๆ แต่ละมื้อ แต่ละมื้อมันก็มีคือเดิมคือเก่าหั่นล่ะ ท้อเก่า ท้อเดิม ชีวิตกระทบอีหยังก็ดับไป ดับไป เป็นเด็กน้อยมาสุขทุกข์กับอีหยังก็ดับไป เมื่อวานนี้ก็กระทบหยัง สุขทุกข์ดับไป ถ้ามีสติศึกษาธรรมมันก็เห็นสิ่งเกิดดับ บ่ปรุงแต่งให้เป็นสุขเป็นทุกข์ นี่คำเว้าตรงนี้แหละมันก็สำคัญอยู่ บ่ปรุงแต่งให้เป็นสุขเป็นทุกข์ มันเฮ็ดยากอยู่ได้เนาะ มันมีเชื้อกิเลสในใจเด้ พอมายืนตาขวางเสื้อแนวนี้ สิบ่ทุกข์ได้บ่ เคยเด้ มันฝึกมาว่าต้องมีกูกับสิ่งกระทบ แม่นบ่ สัตว์โลกเนี่ย สิมาเสยได้แนวใด คนเฮามันสิเสยได้แนวใด เพราะว่า เห็นบ่ มันต้องมีเรื่อง มาตาขวางเสื้อกูในนี้ มึงหาเรื่องกูแม่นบ่ ว่า มันมีเรื่อง มาเห็นบ่ หมานี่ เห็นง่าย หมานี่ มันมีเรื่องอะ มันง่าย มีเสียงเห่าขึ้นมา มันก็หัวผึ่งโลดหมา เห็นบ่ นั่นแหละตัวตน อุปาทานขันธ์ห้าคือกันกับคน เนี่ย สัตว์โลกมีความยึดว่าตัวกูนะ ถ้าเฮามีเรื่องกับสิ่งปรากฏ ก็แสดงว่ามีตัวกู ก็มีอุปาทานขันธ์ เนี่ย ก็มีทุกข์ เนี่ย ครูบาอาจารย์มาอธิบายให้เฮาเห็นถึงอุปาทานขันธ์ชัดเจนได้บ่ ถ้าบ่จะมีตัวตนก็มีสติ เรื่องสมาธิปัญญา ไม่หาเรื่องกับสิ่งปรากฏ ไม่รับ นี่คือหลวงพ่อเพิ่นสอน ก็คือมีสติ แล้วก็ใช้สติ ใช้ปัญญา ก็คือคำเทศน์คำสอนเพิ่นให้มาพิจารณา ให้มองแบบนี้ พิจารณาแบบนี้ จั่งบ่ทุกข์นี่ มองแบบมีตัวตนมันทุกข์ มีความยึด มันมีความโง่เนี่ยนั่นน่ะ มองผิด เห็นผิด มิจฉาทิฏฐิ ถ้าสัมมาทิฏฐิแล้วมันก็มองด้วยความจริง บ่มีหยังบังคับบัญชาได้ สุขทุกข์ก็เป็นแค่สังขารเกิดดับ เอิ้นว่าเวทนา อย่าไปหลง เวทนามันก็มี สุขก็มี ทุกข์ก็มี ภาษาโลก แต่บ่มีเฮาสุขเฮาทุกข์ เนี่ย ให้มันศึกษาเนี่ย มันเฮ็ดบ่ได้ บ่ให้ข้าน้อยสุขแนวใด บ่ให้ข้าน้อยทุกข์แนวใด ผัวสิตาย ลูกสิตาย บ่ให้ข้าน้อยทุกข์แนวใด <laughs> เฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดบ่ได้เจ้าก็ทุกข์ต่อไปแหละ พระอรหันต์เจ้า พระอริยเจ้าเพิ่นศึกษาแล้วบ่ทุกข์ เนี่ย แต่แม้แต่โสดาบันก็ยังหลงทุกข์ได้ เห็นบ่ หลงยึดนะ โสดาบัน วิสาขาหลานตายก็ยังทุกข์ได้ ขนาดเพิ่นฮู้ตัว เห็นบ่ อันนี้เฮาเนี่ยยังบ่ได้เป็นพระอริยะ มันบ่ทุกข์แนวใด แม่นบ่ เจอสิ่งที่เฮาฮักเฮาแพงหลาย แต่เพิ่นมีสติ เพิ่นได้ศึกษา ทุกข์ก็ฮู้ว่าทุกข์นะ แต่นี่เฮาทุกข์ เฮาบ่ฮู้ แม่นบ่ บ่ฮู้ว่าเจ้าของทุกข์ บ่ฮู้ว่าเจ้าของสุข สุขก็แฮ่งดีใจ แฮ่งจะได้ ทุกข์นี่บ่จะได้ จะหนี เห็นบ่ นี่มันต่อต้าน เพิ่นว่ากิเลสตรงนี้แหละ ภาวะตัณหาเนี่ย ความจะได้ ความจะอยู่ เพราะว่าตรงนี้เฮ็ดให้เฮาสุข มีภาวะตัณหาก็บ่โกรธ ผลักเอาะ บ่เยอะเห็น บ่เห็นใหญ่อันนี้ เป็นตาซังใหญ่อันนี้ ที่เห็นคนที่เป็นตาฮัก เป็นตาทะนุถนอม หมาตัวนี้เป็นตาแพง เฮาจะลูบ เยอะไปจับมัน เยอะๆกับมัน หมาตัวนี้เป็นตาซัง อย่ามาจ่อกู อันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏ เกิดที่จิตของเจ้าของที่ปรุงแต่ง สิ่งต่างๆ เขาบ่ได้รู้เรื่องนำเฮา และแต่ละสัตว์โลกแต่ละตัวก็หลงแบบนี้คือกัน หมาบางตัวมันก็ซังเฮา หมาบางตัวก็แพงเฮา คนคือกัน บางคนก็ฮักเฮาแพงเฮา มีความหลงซึ่งกันและกัน ว่าพระว่าชีว่าหยังกับสิ่งปรากฏ โง่หลงไปเรื่อยๆ เห็นอยู่บ่ เรียกว่าโง่กับผัสสะ โง่กับสิ่งกระทบ ทุกขณะขณะไม่มีสติปัญญาเนี่ย ก็ทุกข์ไปเรื่อยๆ นี่แหละอุปาทานขันธ์ อันนี้แหละคือความเกิด เกิดที่แท้จริง เกิดความเป็นเฮากับสิ่งกระทบขณะขณะ นี่แหละชาติปิทุกขา มันเกิดทุกข์ขาวเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะมีเรากับสิ่งปรากฏ บ่ได้แม่นทุกข์เพราะเกิดมาเป็นหั้นเป็นนี่ ทุกขณะขณะนี่ ผู้ปฏิบัติธรรม นักปฏิบัติธรรมต้องฮู้ขณะนี่ว่ามีเฮาโผล่ขึ้นมา นี่แหละคือความเกิด เกิดความเป็นตัวกู นี่แหละกิเลส มีความทุกข์ที่แท้จริง เอาความโง่อ้อบ่มีเฮากับสิ่งกระทบ มันก็บ่เกิดความเป็นเฮา อันนี้แหละมันก็ดับความเกิด ดับเกิดได้มันก็ดับตายได้แหละ ก็บ่มีผู้เกิด บ่มีผู้ตายแหละ มันเป็นธรรมะ เป็นธรรมชาติ บ่มีผู้เจ็บ ผู้แก่ ผู้ตายดอก มันมีผู้หยังอยู่นี่ มันมาหลง มาหลงว่าเรามีเรามีผู้ มีแต่สิ่งปรากฏ บ่มีผู้ แต่รู้ก็มีอยู่ผู้รู้ ในหลวงปู่หล้าเพิ่นว่าผู้รู้นี่บ่แม่นนิพพานได้ เหนือผู้รู้ได้คือนิพพาน เหนือผู้รู้ก็บ่มีผู้รู้หั่นล่ะ แต่ก็รู้หั่นล่ะ นะ มันก็ยากอยู่ได้นอน <laughs> เหนือผู้รู้ บ่มีผู้รู้ งงอยู่ได้ ผู้รู้บ่แม่นนิพพานได้ เรามารู้ เรารู้ว่าง รู้อิหยังบ่แม่น พ้นทุกข์อีหลีบ่มีไผมารู้ แต่ก็รู้อยู่หั่นล่ะ ว่ามันพ้นแนวใดวะ แต่มันเห็นธรรมชาติที่มันเป็นของมันในนี้ บ่เข้าไปจัดการหยังหั้นนะ รู้แบบโง่ๆซื่อๆนี่ เนี่ย รู้ตามความเป็นจริงในสิ่งต่างๆ ฮู้ว่าต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย ฮู้ว่าต้องพลัดพราก คนนั้นก็ตาย ผู้นี้ก็ตาย เจ้าก็ตาย ข้อยก็ตายเนาะ เฮาเกิดมานี่ เกิดมาตายนำเดียวตัวเฮาเนาะ เกิดมาทุกข์นำเดียว เนี่ย เฮ็ดแนวใดเฮาจะพ้นทุกข์ ชวนกันศึกษาเพื่อที่จะพ้นทุกข์กันอยู่บ่ซะ นี่มันจะชวนกันเกิด เพราะว่าตายแม้ตายก็เกิดชาติหน้าค่อยๆเป็นลูกเจ้าอีเด้ออยู่ ยังสิไปเกิดเป็นลูกเขาเป็นทุกข์อยู่ เป็นผัวเป็นเมียกันอยู่ ชาติหน้าเฮาสิไปครองรักโขกันอีก เนี่ย บ่จะพลัดพรากจากเธอทุกชาติไป เพิ่นว่า ความหลงละเบ้อเนี่ยนะ แล้วความอยากพ้นทุกข์แล้ว โอ้ย มันมีเอาอีหยังมาเป็นครูดอก <laughs> เป็นครูหมายถึงว่าทวิบัญญัติแม่นบ่ ถ้าว่าสิพ้นทุกข์มันต้องเอกธรรม ธรรมเดียว ไม่มีเราคู่กับอะไร ไม่มีเราคู่กับผัวกับเมีย แม้แต่คู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็บ่มี แต่เพียงอาศัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ล่ะ เพื่อที่จะพ้นจากการคู่กับอีหยัง เมื่อเข้าใจธรรมะ มันก็บ่มีธรรมะ เห็นบ่ เพิ่นจั่งว่ามันเหนือทุกสิ่งทุกอย่างที่จะมายึดมั่นถือมั่น มันบ่หลงสมมติ มันบ่หลงอีหยังที่ปรากฏ แม้แต่ธรรมะก็บ่หลง นั้นศึกษาธรรมะก็คือมันชัดเจน เพราะว่าเรียนรู้ธรรมเพื่อมาดับทุกข์ แม้นมารู้แล้วก็มาเอาไปถกไปเถียงกัน ให้มันเกิดอาการที่ถืกหรือผิด ผู้นี้เว้าถืกหรือผู้นั้นเว้าผิด สอนถืกหรือสอนผิด วุ่นวายกันอยู่ บางเทื่อก็ปฏิบัติธรรมก็ได้ สอนบ่ถืก เอาความถืกใจหั้นนะ แทนที่จะมาเรียนรู้ใจเจ้าของว่า อีหยังที่มันเฮ็ดให้เฮานี่เบาสบาย บ่ยึดมั่นถือมั่น ปล่อยวางกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ มันทางพ้นทุกข์แนวนี้เนาะ เนี่ยผู้ที่เข้าใจธรรมสิเป็นแนวนี้ บางเทื่อบ่ต้องฮู้หลายก็ได้ คือพาหิยะ ว่าเราก็บ่ได้ศึกษาธรรมะหลาย เราบ่ได้ฮู้หมวดธรรมหยังได้ เราฮู้แค่ว่าอย่าไปหาเรื่องกับสิ่งปรากฏเนี่ย <laughs> พอนี่ก็สักแต่ว่าล่ะ เห็นอยู่บ่อีหยังมันปรากฏก็ มันก็เกิดแล้วก็ดับไปของมัน ยังมีเฮาเป็นสุขเป็นทุกข์กับสิ่งปรากฏ ที่เฮาไปว่าหั่นว่านี่ เอา มันมีเฮานั่นแหละไปว่า เอาเฮาออก เอาความเป็นเฮาออก สิ่งปรากฏมันก็มีอยู่ มีแล้วก็ดับ มีแล้วก็ดับ เห็นบ่ นั่นแหละคือธรรมะ ธรรมชาติ สภาวะที่ว่างๆอยู่นะ มันบ่ว่างเพราะมันมีตัวเฮานี่แหละไปเฮ็ดให้มันเกิดขึ้นมา เกิดเฮานี่แหละก่อน แล้วก็สิ่งนั้นก็เกิดสิ่งนั้น เกิดสิ่งนี้ขึ้นมา แนวนั้นแนวนี้มีแต่เหยื่อ เห็นบ่ หลงกันอยู่ในนี่ มื้อนี้มันก็เหยื่อหลาย เห็นบ่ เหยื่อหยังแน่ เหยื่อโทรศัพท์ เหยื่อเฮือน เหยื่อรถ เหยื่อเสื้อผ้าหน้าแพรรองเท้า แนวใดงาม หาเหยื่อที่งามๆ ที่กิเลสมันเรียกร้องหั่นล่ะ หาอยู่ในนี้แหละ หาจนมื้อตาย ก็บ่พ้อความสุขดอก พอมันได้เหยื่อนี้มา มันก็เบื่อ แล้วก็หาใหม่ แม่นบ่